พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่สามสิบสี่เรื่องโปรดพระนางยโสธราและเจ้าชายนันทะทรงผนวด หลังจากบรรดาพระญาติเข้าเฝ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้พระราชบิดารับบาตรแล้วเสด็จไปยังตำหนักของพระเทวี พร้อมด้วยอัครสาวกทั้งสองตรัสว่า เมื่อมารดาพระราหุลถวายบังคมตามชอบใจอยู่ไม่พึงกล่าวความใดแก่พระนาง และประทับนั่งบนพระแท่นที่จัดถวายพระเทวีรีบเสด็จมาเฝ้า จับข้อพระบาททั้งสองกลิ้งเกลือกพระเศียรที่หลังพระบาทและถวายบังคมตามพระอัธยาศัย พระราชาทรงพัฒนาคุณของพระนางยโสธราที่มีความจงรักภักดีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสุนิสาของหม่อมฉัน เมื่อได้สดับว่าพระองค์ทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตั้งแต่นั้นก็ทรงผ้ากาสาวพัส ได้สดับว่าพระองค์มีพัดหนเดียว ก็เสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียว ทรงสดับว่าพระองค์ทรงละที่นั่งที่นอนอันใหญ่ก็ทรงบรรทมบนเตียงน้อยอันขึงด้วยแผ่นผ้า เมื่อทรงทราบว่าพระองค์ทรงละเว้นจากของหอมมีดอกไม้เป็นต้นก็งดเว้นดอกไม้และของหอม ในระยะการที่พระองค์ทรงผนวดแล้วพระสุนิสาของหม่อมชั้นเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มหาบพิตรข้อที่พระนางอันพระองค์คุ้มครองอยู่ในบัดนี้ปฏิบัติตนได้ในเมื่อยานแก่กล้าแล้วเช่นนี้ ไม่น่าอัศจรรย์ แต่ก่อนนี้พระนางท่องเที่ยวอยู่ที่เชิงเขาเพียงลำพัง แม้ไม่มีผู้ใดอารักขาก็ยังคุ้มครองตนได้ทั้งที่ยานยังไม่แก่กล้าแล้วตรัสจันทกินนรชาดกเพื่อบรรเทาความเศร้าโศกของพระนางพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงอดีตครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นกินนร ภรรยาชื่อจันทากินนรี อาศัยอยู่ที่จันทบันพศ ในฤดูแล้งสองสามีภรรยาลงมาหากินที่เชิงเขาครั้งนั้นพระราชาเสด็จประพาสป่า มาถึงลำน้ำที่กินนรและกินรีพากันเล่นน้ำและขับเพลงกันอย่างมีความสุขพระราชาทอดพระเนตรเห็นทรงมีจิตปฏิพัทธ์นางกินรี จึงยิงจันทกินนรถึงแก่ชีวิตนางกินรีคร่ำครวญถึงสามีของตน พระราชาตรัสปลอบนางผู้กำลังร่ำไห้ว่าเธอจะได้เป็นอัครมเหสีผู้เป็นใหญ่ในนครของเรา นางกินรีฟังคำนั้นแล้วกล่าวว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องตาย เราจะไม่ยอมเป็นมเหสีของท่านผู้ฆ่าสามีของเราโดยหาความผิดมิได้ แล้วอุ้มสามีขึ้นสู่ยอดภูเขา ยกศีรษะวางไว้บนตักของตนพรางร่ำไห้ขอชีวิตสามีคืน ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบเหตุนั้นจึงแปลงเป็นพราหมณ์ถือกุณฑีน้ำมาหลั่งรดบนร่างของกินนร ทันใดนั้นกินนรก็กลับฟื้นคืนชีวิตท้าวสักกะได้ประทานโอวาทแก่กินนรทั้งคู่ว่าตั้งแต่บัดนี้เธอทั้งสองอย่าลงจากจันทบรรพตจงพากันหากินอยู่ณที่นี้เท่านั้น พระบรมศาสดาตรัสพระธรรมเทศนานี้ทรงแสดงถึงความจงรักภักดีของนางจันทากินรีที่มีต่อจันทกินนรแล้วตรัสว่า พระราชาในครั้งนั้นคือเทวทัตในชาตินี้ท้าวสักกะคืออนุรุทธะจันทากินรีคือมารดาของราหุลส่วนจันทกินนรคือเราตถาคต มารดาพระราหุลได้บรรลุโสดาปัตติผลณที่นั้นนั่นเองจากนั้นพระพุทธองค์เสด็จกลับไปยังพระวิหาร วันที่สามขณะที่งานมงคลเนื่องในการเสด็จเข้าตำหนักอภิเษกของเจ้าชายนันทะกำลังดำเนินอยู่ พระบรมศาสดาได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ทรงให้นันทะถือบาตรตรัสมงคลกถาแล้วเสด็จกลับไปยังนิโครธาราม พระผู้มีพระภาคไม่รับบาตรคืนเจ้าชายนันทะจำต้องถือบาตรเสด็จตามพระพุทธองค์ไป พระนางชนบทกัลยาณีเห็นเจ้าชายนันทะกำลังเสด็จตามไปจึงทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าพระองค์ควรเสด็จกลับมาโดยด่วนเพราะวันนี้เป็นวันมงคลของเรา เจ้าชายไม่อาจทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้ารับบาตรคืน จำต้องเสด็จตามไปยังวิหารทั้งที่ใจไม่ปรารถนาเลย พระพุทธองค์ทรงให้เจ้าชายนันทะบรรพชาอุปสมบทในวันนั้นนั่นเอง เพื่อจะทรงบรรเทาความกระวนกระวายของพระนันทะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสให้พระนันทะพิจารณากายว่าเป็นของไม่งามเป็นสิ่งปฏิกูล เพื่อให้จิตคลายกำหนัดในนางชนบทกัลยาณีทรงยกข้ออุปมาชาดกศพของนางลิงเปรียบเทียบว่า สภาพของนางลิงตัวนี้เป็นชั้นใด แม้พระนางชนบทกัลยาณีก็ฉันนั้น พระบรมศาสดา ทรงยังพระนันทะให้ขวนขวายในสมถะและวิปัสสนาโดยอุบายอันชอบด้วยพระปรีชาญาณ ทรงแนะนำพระนันทะที่กำลังจะจมลงในภพให้พ้นจากวัฏสงสารด้วยอริยมรรคไม่นานนักพระนันทะก็ได้บรรลุอรหัตผล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบถึงความที่พระนันทะเป็นผู้สามารถคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอันเป็นคุณวิเศษของท่านเมื่อจะทรงประกาศคุณอันวิเศษนั้นจึงตรัสสรรเสริญโดยพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพระนันทะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้สามารถคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย